นวาจะไปโรงเรียนวันแรก ใครอยากไปยกมือขึ้น อุ้ย ทะเบียน คือมันถึงเวลากลับบ้านแล้วลูก ไปคิกๆกับพี่ไหม
แล้วว่าทำอะไรครับ
ยศ
ยศ
ใครพร้อมไปโรงเรียนยกมือขึ้น
ไม่ยกไม่ยก
ใครพร้อมไปเที่ยวยกมือขึ้น
โอ้ไปเที่ยวไปแล้วแล้วไปโรงเรียนไปไหม
ยศ
ไปไม่ไม่ตอบไม่ตอบ
ยังไม่รู้อะไรคือ
ยศ
อาวาวันนี้ไปโรงเรียนไหมคะ ไปเหรอ แล้วว่าพร้อมไหมใครพร้อมยกมือขึ้น ขึ้นยังไงขึ้นเป็นเปล่า
นี่
เอาวาต้องนั่งนี่เอาวาจะไปนั่งกับป๊าป๊าไม่ได้ป๊าป๊านี่ <laughs> กลัวไม่ได้ไป นวาครับนวาจะไปโรงเรียนไหมคะ ใครอยากไปยกมือขึ้น อุ้ยเหรอ แล้วนวาอยากไปเจอเพื่อนๆไหมนวาเคยเจอเพื่อนไหม
เอ๊ะเนอะ
ว่าอยากไปเล่นกับเพื่อนไหมคะ
เอ๊ะ
รอถึงก่อนนะ ได้ไหมครับ ครับ
เก้า
สวัสดีค่ะนวา สวัสดีครับก่อนครับ สวัสดีครับ
ปาดา
<laughs> เกิดเรื่องแล้ว เราจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น เพราะว่าวันนี้นะคะ เราพานวามาทำอะไรก่อน <laughs> ดูสิ <laughs> อะไรหม่ามาจะได้พูดไหมหม่ามาจะได้เปิดคลิปไหมว่าว่า โอ้เรียกหม่ามาจ้า
มาม่า
เอออย่างนี้ไง เสียงดังไม่เอา ก็คือเรื่องเกิดขึ้นว่าเราเนี่ย
มา
เราเนี่ยไปลงทะเบียนเอาไว้นะคะ กับโรงเรียนของน้องนวาที่เขาบอกว่าต้องจองตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ในท้องอ่ะ ก็คือเป็นโรงเรียนที่แบบว่ามีชื่อเสียงที่ดีว่าเออ ดีกับเด็กเล็กมากๆนะคะ toddler หรือว่าเด็กที่แบบว่ากำลังจะเข้าอนุบาลอะไรเงี้ย ซึ่งมันเป็นโรงเรียนของฝรั่งเป็นของนานาชาติเนาะ แล้วคราวนี้เนี่ยการเรียนการสอนก็คือไม่ใช่การเรียนแบบไปเรียนนะ คือแบบเหมือนเขาไปเล่นไปได้ภาษาไปอะไรต่างๆ เรียนสี่ชั่วโมงนะคะสำหรับแบบเด็ก toddler ก่อนเข้าอนุบาล แล้วเราก็ไปลงทะเบียน ทะเบียน
โอ้นวา
โอ้ my god อันนี้คืออะไร อันนี้คือดีใจตื่นเต้น ใครจะไปโรงเรียนยกมือขึ้น โอ้ว่าว่าเหรอ <laughs> แล้วประเด็นคือว่าไปลงทะเบียนมาตั้งแต่ตอนที่นวายังสองเดือนกันอะคือสองประมาณเกือบสองปีที่แล้วอะ
ยายา
เออใช่ไหมนวาจำได้ใช่ไหม แล้วเสร็จแล้วเราก็ลืมไปแล้วอะ
ยา
ใช่ เขาเขาเรียกว่าสายเข้ามา โทรมา คนนี้อารมณ์ไหนอะ
หลายอารมณ์นะนวาเนี่ย
เมื่อกี้หัวเราะแล้วก็จู่ๆก็ทำไมทำเสียงเบาๆทำยังไง พี่พี่จ๋า <laughs> อืมทำท่าน่ารักให้พี่ๆดูก่อน นาวาน่ารัก <laughs> คือเขาก็ละแล้วเล่นนาวาใจเย็นๆนะเล่นน่ารักน่ารัก อ่ะอ่ะคือเขาอยากออกกล้องไงใช่ไหมถ้าหมาไม่ให้อ่าถ้าหมาไม่ให้ออกกล้องแล้วไม่คุยด้วยเสียใจเหรอคะเป็นวัยทองจริงๆเหรอลูก
เขาไปไวทอง
นี่นะคะอาการวัยทองสองขวบก็คือสายเข้ามานะคะบอกว่าคุณแม่ยังไม่ได้จ่ายค่าเทอมเราก็แบบตกใจ
เราลืมไปแล้ว
คือเราลืมไปแล้ว
เราไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในหัวเราเลย
แล้วเมลก็ไม่เคยเช็คไงคือแล้วเมลให้เป็นเมลส่วนตัวไม่ใช่เมลบริษัทถ้าเมลบริษัทเนี่ยพี่พี่เลขาก็เป็นคนแบบคอยเช็คให้เราใช่ไหมเขาก็บอกว่าจากโรงเรียนที่เราไปลงทะเบียนเอาไว้แล้วตอนนี้ได้คิวน้องนวาแล้วคือรอมาสองปีเต็มก็ถึงได้เพิ่งได้คิวเมลเขาส่งมาเยอะมากตั้งแต่ถึงวันเปิดเรียนซึ่งวันที่เรารับสายเนี่ยที่เราจ่ายค่าเทอมคือเมื่อวานคือวันที่วันที่เก้าหรือสิบนั่นแหละสิงหาแล้วก็วันประถมนิเทศผู้ปกครองสิบเอ็ดสิงหาเปิดเทอมคือสิบห้าสิงหา อีกห้าวันโดยที่เราเพิ่งรู้ว่า อ้าวนวากำลังจะได้เข้าเรียนแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้ก็คือวันประถมนิเทศผู้ปกครองแล้วก็วันที่พาน้องๆมาดูโรงเรียนนะคะมาดูห้องดูอะไรวันนี้ก็มาดูลาดเลาด่วนเลยวันนี้งานแน่นมากสุดท้ายเคลียร์งานทุกอย่างเพื่อพาลูกมาเรื่องนี้คืออันดับหนึ่งนะคะเรื่องลูกเราต้องยกให้เป็นอันดับหนึ่งในชีวิตของเราและเรื่องการเรียนของเขาในวันนี้เนี่ยก็ตื่นเต้นมากๆคือจริงๆแล้วเนี่ยหลายคน ป๊าป๊าเคลียร์เลยจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะเข้าโรงเรียนในวัยนี้เนี่ยก็เป็นการตัดสินใจของคุณพ่อคุณแม่หลายๆบ้านมันมีข้อดีข้อเสียหรือความเข้ากันของแต่ละบ้านไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็คิดว่าถ้าหากว่าเข้าเรียนตอนที่เขาไม่ <laughs> ถ้าหากว่าเข้าเรียนตอนที่เหมาะสมก็คือน่าจะวันสามถึงสามขวบห้าขวบเข้าอนุบาลใช่ไหมคะบางทีเขาก็จะรู้สึกว่าเออก็สอนเขาเองตอนช่วงสามขวบแรกบางบ้านก็จะรู้สึกแบบสบายใจกว่าตอนแรกว่าก็คิดแบบนั้นแต่คราวนี้มันก็มีบางอย่างที่เราเห็นในโรงเรียน Pre School ซึ่งเป็นโรงเรียนนี้ด้วยนะก็แล้วแต่โรงเรียนด้วยเพราะว่าแต่ละที่การที่เขาจะดูแลลูกเราก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้มันมีอะไรที่แตกต่างจากที่อื่นแล้วก็มีในเรื่องของภาษาแล้วมันจะมีบางอย่างที่เราเองก็อาจจะให้เขาไม่ได้แม้เราจะอยู่กับเขาตลอดเวลาแล้วก็คือพวก พวก
นาวา
<laughs> ก็จะเป็นอะไรที่ Oh my god <laughs> อะไรคือเล่นอยู่ใช่ไหม <laughs> คลิปนี้หนึ่งชั่วโมงจบกำลังจะบอกว่าพวกของประดิษฐ์ต่างๆศิลปะต่างๆที่เขาจะชวนน้องๆทำกับเพื่อนๆหรือว่าอะไรที่ เป็นการเรียนการสอนที่เป็นระบบพัฒนาการเด็กเล็กอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบไม่ได้มีตรงนั้นได้เท่ากับที่นี่อะไรเงี้ยแต่เราไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงแล้วก็จริงๆก็คิดหนักมากจริงๆมันแค่สี่ชั่วโมงเองที่ลูกมาอยู่ตรงนี้เราก็แบบมาแล้วเราก็รอรับกลับแล้วก็บอกกับพี่หนึ่งก็ตั้งใจมากๆที่จะมาส่งลูกให้ได้ทุกเช้าค่ะทุกคนคือไม่ว่าเราจะงานเยอะแค่ไหนนะคะแต่ช่วงเช้าจะเป็นเวลาของเขาจริงๆแล้วเวลาที่เขาเรียนก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะนั่งทำงานรอเขาแถวเพราะอยู่ในแถวในเมืองแล้วก็มารับเขาตอนเที่ยงเนี่ยน่าจะเป็นรูทีนนี้หลังจากนี้นะคะไปดูกันว่า จะเป็นยังไงตื่นเต้นมากเลย ในใจคิดว่าไม่น่าเป็นห่วงเพราะเขาชอบเพื่อน ชอบเจอคนอื่นอะไรเงี้ยเขาเป็นคนชอบอยู่แล้ว เขาก็น่าจะชอบถ้าเขาได้มาเล่นตรงนี้นะคะ
ใครอยากไปโรงเรียนยกมือขึ้น
เดี๋ยว จะไปแล้วเหรอ จะออกแล้วเหรอยังไม่ถึง
โอ้โหจะออกเลยเหรอลูก นึกว่าอยากไปเรียนไหมใครอยากเรียนยกมือขึ้น โอ้โห พูดแล้วนะ ยิ้ม <laughs>
พานะว่าไปดูเพื่อนๆ
นวาเห็นห้องเรียนนวาหรือยังครับ
จนถึง
อยากเล่นเหรอลูก
วันแล้วก็
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ไปดูห้องเรียนก่อนนะลูกนะ
กว่า
ครับ โอ้โห มันมาถึงก็เล่นเลยเหรอลูก
สำรวจทุกอย่าง ตอนนี้เราก็กำลังรอเข้าพบครูประจำชั้นของน้องนวานะคะ ดูไปคนนั้นพาไปแล้วคนนั้นไป เขาตื่นเต้นมากค่ะ
นั่งว่านั่ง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 
แล้วอันไหนของวาวาอันไหนของวา
โอเค
เออ อันนี้ ว้าว นั่งแล้วพอนั่งแบบหมาได้ไหม
ให้ปาไปนั่งกับลูกมันเล็กไปอ่ะปานั่งเขาหักกับเต
นวา กลับบ้านไหมคะ กลับบ้านไหม
กลับบ้านไหมลูก
กลับบ้านไหมคะ
น้องกลับบ้านไหม
เมื่อกี้นะคะเราก็ได้เพิ่งพบคุณครูประจำชั้นเรียบร้อยแล้วครูแอนนาหรือเปล่า
เออแอนนาใช่
ก็คือ เมื่อกี้นะคะ คุณแม่ก็ได้ประชุมเรียบร้อยแล้วกับคุณครูแล้วก็ผลที่ได้คือนวานะคะ พอเข้าห้องปุ๊บของคือล่อตาล่อใจนางเยอะมากไม่ว่าจะเป็นแบบของเล่น
ไข่เคย
ไข่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมีเยอะมากนางไม่สนใจเลยแล้วเสร็จแล้วพอคุยกับคุณครูเสร็จจะออกจากห้องไม่ยอมร้องแบบ ไม่เอาไม่ไปก็ไม่อยากกลับบ้านนะคะ เรามาดูกันวันนี้ไม่อยากกลับบ้านเดี๋ยววันจริงจะเป็นยังไงนะคะ คือสิ่งที่เราชอบที่นี่นะคะ ก็คือในเรื่องของ environment คือแม้ที่นี่จะอยู่ในเมืองเนี่ย แต่ environment คือเราไม่ได้รู้สึกอยู่ในเมืองเขาเปลี่ยนสภาพแวดล้อมมีต้นไม้เยอะมาก มี park มีทราย มีทุกอย่างให้เด็กเล็กได้อยู่แบบกับธรรมชาติ สิ่งที่เราชอบที่สุดของที่นี่คือ mindset ตั้งแต่วันที่เรามาดูโรงเรียนแหละ
อืม mindset
วันนี้ที่ได้เจอคุณครูนะคะ ทุกคนแบบ energy แบบเยอะมาก
อยากดูแลเด็ก
energy คือตั้งแต่เดินเข้ามาเขาพร้อมที่จะแบบ hello Nova are you ready อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็น energy positive แล้วก็พลังสูงมาก ซึ่งมันคือพลังที่เด็กต้องการนะคะ ที่นี่เนี่ยในห้องชั้นเรียนก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่คน ประมาณ สิบ คนไม่ถึงสิบ
ไม่ถึงไม่ถึงแปดคนหกคนเนี้ยอืม
แปดคนอะไรอย่างเงี้ยต่อห้องนะ ซึ่งก็จะค่อนข้างทั่วถึงมากแปดคนเองคือแบบแทบจะเหมือน home school home school ที่มาเล่นนั่นเอง แล้วก็คุณครูเนี่ยก็จะเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดนะคะ ที่นี่คือแม้กระทั่งคุณพ่อคุณแม่เองก็ต้องพูดภาษาอังกฤษเหมือนถูกบังคับที่จะต้องคุยอังกฤษตั้งแต่ต้นเลยนะคะ เขาไม่คุยไทยกับเราเลยนาวานั่นแปลว่าเขาต้องเริ่มจริงๆอยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะมีวาพูดภาษาอังกฤษกับเขาบ้าง อยู่ที่นี่อังกฤษเขาก็มาลุ้นกันว่านาวาแบบได้หลายภาษา
พัฒนาการยังไงอืม
แล้วก็นอกจากภาษาอังกฤษเนี่ยที่นี่ก็มีแมนดารินด้วยก็คือจีน
มีจีน
เพราะฉะนั้นก็จะมีสามภาษาเพราะป๊าป๊าเนี่ยก็เป็นจีน จริงๆอยู่บ้านนาวาก็เหมือนสามภาษานะเพราะป๊าป๊ากับ อาม่าเนี่ยก็คุยภาษาจีนนะคะกับนวาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้เพื่อนๆเขาก็คือแบบน่ารักกันไปหมดเลยแบบตัวเล็กๆ
จีน
แล้วก็บางคนขวบสี่เดือนเองอ่ะเพิ่งจะขวบแบบต้นๆก็มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยและอย่างประจำชั้นของน้องนวาเนี่ยมีสามคนเลยนะ
มีสามคนโฟกัสเด็กแค่ไม่กี่คน
สามคนกับเด็กแปดคนอะคอย entertain แล้วก็ดูแลน้อง แล้วก็เมื่อกี้คุยกับคุณครูเนี่ย สิ่งที่เราชอบเขาบอกว่าว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยอย่า expectation กับเขาอย่าคาดหวังอะไรที่แบบที่เขาต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือ mindset ของที่นี่ เราอยากให้เขาเป็นทุกอย่างที่เขาอยากเป็นอะไรเงี้ยคือแค่คำนี้เราก็บอกเขาเลยว่าแบบ expectation ของเราคือแบบอยากให้นวา happy ก็พอแล้วให้ลูกเรามีความสุข ซึ่งเป็น mindset ที่ตรงกันแล้วก็ดีมากๆ ตื่นเต้นอยากพาลูกเข้าโรงเรียนแล้วอุ้ยใครมาอะไรอะ ไปไหนนะว่าจะไปไหนนะนะว่าจะไปไหนนะไปชิงช้า คือทำตัวเหมือนตัวเองเป็น
เจ้าของบ้าน
เจ้าของที่นี่
make yourself at home
ว่าวากลับบ้านไหม ไม่ ประตูนะว่าที่นี่เราต้องพูด door ประตู door
ว่า
คือมันถึงเวลากลับบ้านแล้วลูก ไม่เอาหรอ มีเด็กไม่อยากกลับบ้านนะว่าหมามาไปแล้วนะนะว่าอยู่โรงเรียนคนเดียวแล้วกันนะเพื่อนๆก็กลับหมดแล้วอ่ะชอบที่นี่ไหมคะ
งั้นยายไปด้วยดิ
อืม ไม่ยอมกลับบ้านอะมามาเอามาถือกระเป๋าแล้วเหรออ่ะเอาของมามาด้วยเหรอ
ใจ เยอะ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 
ดูดู
เอามารอใคร รอใคร
มา
ป๊าป๊าเหรอ
มาป๊าป๊า
รอป๊าป๊าเหรอดูนั่งรอเอาฮัลโหลสวัสดีค่ะนวาสวัสดีครับยัง
เออสวัสดี
<laughs> วันนี้เป็นวันที่นวาจะไปไปไหนคะ
เฮ้ย
ไปนอน
ไปนอน
ไม่ใช่ วันนี้นวาไปไหนคะ ไปนอน โอเค วันนี้นะคะเป็นวันที่นวาจะไปโรงเรียนวันแรกใครจะไปโรงเรียนยกมือขึ้น
บ๊ายบาย ใครไปโรงเรียนยกมือโอ้โหยก
โอ้นวาเหรอ ไม่ใช่โรงเรียนหรอกเป็นโรงเล่น <laughs> เพราะว่าไม่น่าจะได้เรียนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาจะแปดโมงแล้วนะคะ ต้องถึงโรงเรียนแปดโมงแต่จริงๆไปถึงได้แปดโมงครึ่งนะคะ เราไม่ได้สายนะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง และครั้งนี้คือนะว่าจะอยากกลับบ้านหรือว่าจะเป็นยังไงนะ
นะ เดี๋ยวก็รู้
ครั้งที่แล้วไม่อยากกลับใช่ไหมนะว่าจะไปทำอะไรเตะบอลคิกๆหรอ ชีวิตเด็กเข้าโรงเรียนกับคุณแม่นะว่าพร้อมไหมใครพร้อมยกมือขึ้น
พร้อมไหมยกมือขึ้น อูอู
โอ้ไม่มีใครพร้อมไปกดดีแล้วครับผม ไป
เป็นไงลูกไปโรงเรียนแล้วถึงโรงเรียนแล้วเย้เย้เย้ เดี๋ยวทำหน้าเดี๋ยวทำหน้า
ทำไมไม่เหมือนเมื่อเช้านี่เลยโอ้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 
เอ๊นะว่า มาถึงแล้วโรงเรียนวันแรกใครอยากไปโรงเรียนยกมือขึ้น เอ๊ะทำไมยกมือไม่มีแรงอย่างนั้นล่ะลูกนี่วันนี้มีคุณยายกับคุณแม่มาส่งนะครับ
มาโรงเรียนวันแรกลืมกระเป๋า
มา
กระเป๋านักเรียน
เยี่ยมไปเลย
กระเป๋าแล้วว่าอยู่ไหน
แล้วว่ากระเป๋านักเรียนอยู่ไหนคะ
Let's go. A B C D E. เอามาแล้วไปคิกคิกไหมไปคิกคิกกับพี่ไหมไปเอ้า
Yes.
รักกันรักมามาก่อน
Teacher ไงลูก
We have something inside very special. Do you want to see?
เอาไปเที่ยวไหมจะไปเที่ยวกับพี่ไหมไป
Yeah, let's go together.
เอาว่าไปเล่นอันนั้นไหมจะไปเล่นอันนั้นไหม Let's go. ไปไหม ไปไหม โอเค let's go แล้วว่า bye bye
เย้บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายเอาไม่หันมาบ๊ายบายโอ้มุ่งมั่น
บ๊ายบาย
ไม่หันกลับมาเลย
อ้าว
เอ้า
บ๊ายบาย
แล้วว่า bye bye กันดี bye bye
วาวะ
bye
หนูไม่คิดจะอะไรอาวรณ์ป๊าป๊ามาหน่อยเหรอลูก
วาวะ
ไปส่งเด็กแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็มาจ่ายค่าเทอมลูกก่อนนะคะ ยังไม่ได้จ่ายตังค์แต่ส่งลูกเรียนไปแล้วนะคะ
เรียนก่อนค่อยจ่ายตังค์
เรียนก่อนค่อยจ่ายตังค์
อ่า
เอ่อใหม่ที่สาขาหนึ่งเป็นเหมือนเป็น The City School นะคะ เป็นเหมือนสำหรับอนุบาลแล้ว เมื่อกี้เป็นแค่เด็ก Nursery เฉยๆนะคะ อุ้ยจ่ายค่าเทอมครั้งแรกของลูกตื่นเต้นนะนี่